ฮะ ให้ผม1,000เนี่ยนะ
เฮ้ยบอส ช่วงนี้มึงเป็นไรวะทำไมดูเครียดๆจัง
ผมขอโทษนะ ที่ผ่านมาผมเข้าใจผิดไปเองแหละ
พี่บอส วันนี้เงินเดือนออกนี่ เอามาสิ เอามา อะ
ฮะ ให้ผม1,000เนี่ยนะ แล้วผมจะใช้ยังไงเนี่ยคุณ
อาทิตย์ละ1,000อ่ะมันก็มากพอแล้วนะ แล้วถ้าพี่ยังไม่พอใจอีกอ่ะ ฉันจะลดเหลือ500
นี่มันจะเกินไปไหมคุณ
เกินไปยังไง ถ้าพี่ยังไม่หยุดพูดนะ ฉันจะไม่ให้พี่สักบาท เดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระละ ดูแลบ้านด้วยล่ะ
เฮ้ยบอสช่วงนี้มึงเป็นไรวะทำไมดูเครียดๆจัง
ก็ซีอะดิ เอาเงินเดือนกูไปหมดอะ ให้กูใช้ทีละพัน เนี่ยยังบอกอีกนะ ถ้าไม่พอใจอะ จะลดเงินกูอีก
เฮ้ยเอาน่า เขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะมึง เฮ้ยเอางี้ เดี๋ยวเย็นนี้กูจะพามึงไปดื่มเองไปคลายเครียดกัน
เออ
พี่บอส พี่บอส ทำไมกลับดึกจังอะเอ้า นี่พี่เมาเหรอ มาเดี๋ยวฉันช่วย มาค่ะ เออ ฉันว่าพี่น่าจะไม่ไหวอะ เดี๋ยวพี่นอนตรงนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวฉันเอาผ้ามาห่มให้
ตัง มึงรู้ไหมเมียกู ยึดเงินกูไปหมดเลย พอใช้ได้ไงวะ พูดมากให้เงินกูใช้ ขวานะว่าใช่แดกอนุบาล
อืม ฉันว่าพี่เมามากแล้วอะ พี่นอนพักนะ
อ้าวแม่ แม่นั่งก่อนครับ แม่มาได้ไงครับเนี่ย จะมาทำไมไม่บอกผมล่ะครับ
แม่คิดถึงลูกแม่ก็เลยมาหา
ผมก็คิดถึงแม่ครับ ว่าแต่แม่มีเงินใช้ไหมครับ พอดีผม มีเงินติดตัวอยู่นิดหน่อย แม่เก็บไว้นะครับ
ลูกย้ายที่ทำงานใหม่เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เรื่องงานก็ดีครับแม่ แต่ติดอยู่อย่างเดียวอะ ซีเขายึดเงินเดือนผมหมดเลย ให้ใช้อาทิตย์ละพัน แต่ไม่เป็นไรครับแม่ ขอโทษนะครับแม่ที่ผมเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรลูกแค่ลูกสองคนรักกันอยู่อย่างมีความสุขแม่ก็ดีใจแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
ดีจ้า
แม่จะมาทำไมไม่บอกคะ หนูจะได้ไปรับ เนี่ย หนูคุยกับพี่บอสนะคะ ว่าอีก2 วันอะจะไปเยี่ยมแม่อยู่พอดีเลย อ๋อแม่คะ นี่ค่ะ หนูซื้อกระเป๋ามาให้แม่ แล้วก็มีเสื้อแขนยาวด้วยนะคะ อีก3 วันน่ะ หนูนัดช่างไว้ จะให้ไปติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้แม่
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเล็กน้อย แม่คะ แม่เก็บเงินนี้ไว้นะคะ ถ้าแม่อยากกินอะไร จะซื้ออะไร แม่ไปใช้ได้เลยนะคะ
จริงๆแล้วแม่ก็พอจะมีเงินเก็บอยู่อยู่บ้านนอกก็ไม่ค่อยได้ใช้เงิน ลูกสองคนเก็บไว้ใช้เถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ พวกหนูสองคนน่ะ ยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ที่หนูไม่ยอมให้พี่บอสเก็บเงินน่ะ ก็เพราะว่าหนูรู้นิสัยพี่เขาค่ะ เวลาพี่เขามีเงินเยอะ เขาก็จะเอาไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนหมด แล้วพอตัวเองลำบาก ก็จะไม่มีใครช่วย แม่เก็บไว้เถอะนะคะ
ซี คุณพูดถูก ผมขอโทษนะ ที่ผ่านมาผมเข้าใจผิดไปเองแหละ
ขอบใจมากนะลูก ที่คอยเตือนและแนะนำสิ่งดีๆให้ลูกชายแม่อะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่คะ เดี๋ยวแม่นั่งพักก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำอาหารมาให้ จะกอดอีกนานไหมคะ ไปช่วยกันทำอาหารให้แม่เร็วไป